สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับแอดหลองในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สามสิบนะครับผมเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสี่นอยในโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมให้เด่นเด่นหนึ่งเด่นแปดไปนะครับพี่ๆก็ถือว่ามานะครับก็ถือว่ามานะครับผม แต่ว่ามาในรอบสุดท้ายนะครับตัวเน้นนะครับมารอบสุดท้ายแล้วก็นอยแรกนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมรอบเฉพาะกิจนะครับออกสี่เก้าศูนย์กับหนึ่งแปดนะครับนอยแรกก็มาตรงๆเลยเนาะ มาตรงๆเน้นๆเลยหนึ่งแปดนะครับวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับถ้าใคร เอาไปเป็นแนวทางก็มาตรงๆนะครับเก้าศูนย์ไม่มีนะครับเน้นไปแปดศูนย์เอาเก้าศูนย์นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับสามเก้าสี่กับห้าเจ็ดอันนี้ไม่มีนะครับผมหลุดไปนะครับ ส่วนรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับสามสามเก้านะครับกับสี่หนึ่งนะครับก็ เข้าแค่ตัววิ่งรูดนะครับพี่ๆเข้าแค่ตัวเด่นแล้วก็ตัววิ่งรูดนะครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่ผมไม่ได้จับไว้ให้นะครับ มาแค่ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับในรอบปกตินะครับผม ส่วนในรอบพี่เอ้ยรอบ วี ไอ พี นะครับผมแปดศูนย์สี่นะครับกับศูนย์หนึ่งนะครับผมแปดก็มาอยู่หน้าซะงั้นนะครับผมเนาะแปดมาอยู่หน้าเอ้ยมาอยู่หน้าซะงั้นนะครับ ศูนย์สี่ไม่มีนะครับส่วนศูนย์หนึ่งก็มาเข้าในตัวกลับตัวเน้นนะครับผมไม่รู้ว่าใครได้ตามหรือเปล่านะครับหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับที่ผมเน้นให้นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆนะครับถ้าเกิดใครเอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นทางช่องนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สำหรับนะครับ ในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ ห้า แล้วก็แปดนะครับผม สายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่ ห้านะครับผม ให้เด่นไปที่ห้าเน้นไปใน เน้นไปในรอบ ปกติ นะครับ บวก วี ไอ พี สำหรับโค้งสุดท้ายนะครับผม ส่วนเด่นแปดนะครับก็จะมี แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า นะครับผมส่วนเด่นห้าวิ่งรุ่นที่ห้านะครับก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ปิดท้ายด้วยห้าแปดนะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับตัวเด่นนะครับ แปดสี่ แปดสาม ห้าแปด ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับห้าคู่ที่ผมเน้นให้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับพี่ๆหลักร้อยผมให้ไปที่เลขสามนะครับ ก็จะเป็น สามแปดสี่ สามห้าหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับเลขสามตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก่อนออกไปนะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับขอให้มาตัวเน้นแตกสามตัวปังๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ